สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกท่านทางช่อง YouTube เดี่ยว วรวีร์สร้างสรรค์ปันศิลป์นะครับ พี่น้องครับ ผมลง อี พี หนึ่งไปให้แล้วนะครับ อี พี หนึ่งผมแนะนำพี่น้องในรูปแบบของการเล่นข้างขวานะครับ นั่นก็คือการดีดนั่นเองนะครับ ฝึกข้างขวา เป็นการดีด ดีดลง ดีดขึ้น ดีดลงขึ้นหรือขึ้นลงอันเดียวกันนะครับ แล้วก็ดีดลงขึ้นหรือขึ้นลงนั้นเพิ่มความเร็วเข้าไปเป็นการรัวปิกนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นแล้วพี่น้องกลับมาดีดให้เข้าจังหวะนั่นเองนะครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่งก็คือในรูปแบบของข้างขวานะครับข้างขวา อี พี ที่สองนี่ผมก็สิยังอยู่ข้างขวาอยู่นะครับ เพื่อที่ให้พี่น้องได้เข้าใจที่ลึกเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ลึกไปคือเหมือนกับย้ำให้พี่น้องได้เข้าใจเพิ่มขึ้นนะครับ ที่แรกว่าจะไปข้างเอามือซ้ายใส่โน้ตนะครับ แต่ว่าขอเป็น อี พี ที่สามซะนะครับ ขอเป็น อี พี ที่สามซะ คือที่ผมเด่นให้เบิ่งนะครับ ตั้งสายเป็นมีลามีครับพี่น้องมีลามีหรืออ่าในทางพิณก็คือเป็นทางใหญ่นะครับ เป็นพิณตั้งพิณทางใหญ่มีลามี ถ้ามี tuner ให้พี่น้องตั้งเป็น E A E นะครับ นั่นก็คือคีย์ A minor นะครับ โน้ตเป็นโน้ต pentatonic ของ A minor นะครับ ในพิณเฮานะครับพี่น้อง พิณนี่ อี พี ที่สอง ผมสิพาพี่น้องมาฝึกมือขวาคือเก่านะครับ ใจเย็นครับ ค่อยเป็นค่อยไป มือขวาแต่ อี พี ที่สองเนี่ยเฮาสิฝึกในรูปแบบของการเล่นเข้าจังหวะแล้วบัดนี้ เล่นเข้าจังหวะหรือการเล่น ในจังหวะ นะเล่นในจังหวะนั้นๆเล่นในจังหวะของ ของลายละกัน นะครับซึ่ง อี พี ที่สองเนี่ยผมสิมีจังหวะเล่นคือผมที่เล่นให้เบิ่งที่ผ่านมานี่ นะครับพี่น้อง การดีดแบบนี้ของข้างขวานะครับผมขอเน้นย้ำว่าพี่น้องต้องผ่าน อี พี หนึ่ง อ่า มาแล้ว แบบมั่นใจพอสมควรแล้วนะครับว่าพี่น้อง ดีดได้คล่องพอสมควรแล้วนะครับจังมาลุยตัวนี้ต่อนะครับตัวนี้เป็นการดีด ในรูปแบบของการดีด สองสายนะครับดีดดีดในสองสายก็คือมีสายหนึ่งกับสายสองดีด ควบคู่กันไปนะครับ ทีนี้ผมจะมีเทคนิคให้ก็คืออย่างให้ดีดสายหนึ่งเนี่ยสองเทือนะครับดีดสายที่สองเทือหนึ่ง การนับก็คือเป็นหนึ่ง หนึ่ง สองนะครับดีดลงดีดลงสายที่หนึ่งดีดลงหนึ่ง นะครับ ดีดขึ้นหนึ่ง ดีดสายที่สอง ลงนะครับมันก็จะเป็นสายที่หนึ่งสองเทือก็คือหนึ่ง หนึ่งแล้วก็มาดีดสายที่สองลงเป็นสองนะครับหนึ่ง หนึ่งในสายหนึ่งก็คือลงขึ้น ลงขึ้น ลงสายที่สองนะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สองพี่น้องจำ ง่ายๆเลยก็คือสายหนึ่งมันสองเทือก็คือหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็มาสายที่สองนะครับเทือเดียวนะครับมันก็จะเป็นเสียงแบบนี้ครับ นะครับพี่น้อง แล้วอ่าฝึกแบบนี้ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับบัดนี้ เฮานำไปใส่แบบใดผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ การนำไปใส่ ถ้าสมมุติว่าเฮาดีดจังซี่ นะครับพี่น้องดีดจังซี่เลยเอาคือคือให้ ให้อีกคนนึงนี่มากดโน้ตนะครับกดในในช่องในสายหนึ่งนี่ช่องใดก็ได้นะครับแต่พี่น้องดีดแบบนี้ตลอด กดลงไปเลยครับ นี่คือเทคนิคการดีด หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับ บัดนี้มันบ่มีแค่นี้ครับพี่น้อง มันยังไม่จบ มันถ้าสมมุติว่าพี่น้องลง หนึ่ง หนึ่ง คือสองครั้งแม่นบ่สองครั้ง หนึ่ง หนึ่ง เฮาลงโน้ตสองเทื่อ หนึ่ง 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 พี่น้องฟังว่าเสียงมันสิเปลี่ยนไปแบบใด นะครับ เปลี่ยนเบิ่ง นี่คือการนำไปใช้นะครับ การดีดแบบนี้ อ่า ก็คือนำไปใช้ในรูปแบบของลายพิณเขาเลยนะครับ นำไปใช้ในรูปแบบของลายพิณเขาเลย เพราะเขาเล่น พี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งนะนะครับ พี่น้องสิเห็นเลยว่า อ๋อ หนึ่ง หนึ่ง สอง เนี่ยที่ผมบอกเนี่ย มัน มันอยู่ในหันเลย อยู่ในลายพิณนั่นเลยนะครับ แต่บางท่านอาจจะมองข้ามไป ก็คือไปหาแต่โน้ตมาใส่ นะครับ หาแต่โน้ตมาเล่นเลย โด โดเร โดเรลา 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 โดที เลที เลมีลา โดเรลา เด เลมีลา พี่น้องไปท่องโน้ตก็ได้โน้ตนะครับ ดีอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าฝึกในรูปแบบการก้าวไปทีละขั้นนะครับ เป็นขั้นเป็นตอนเนี่ย พี่น้องจะได้ทั้งหมดไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าพี่น้องไปท่องเอาโน้ตมาเลย มาเล่น ข้างขวาพี่น้องยังบ่แข็งแรง โน้ตนั้นก็จะ เป็นกระท่อนกระแท่นคือกันนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่ามองข้ามตรงนี้นะครับผม ทีนี้ จากในรูปแบบของการเล่น หนึ่ง หนึ่ง สอง แล้ว หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับ ให้มาเล่น สอง สอง หนึ่ง บ้างนะครับพี่น้อง สอง สอง หนึ่ง เล่นแบบไหน สอง สอง หนึ่ง ก็คือตามตัวเลย ดีดสายที่สอง สองครั้งก็คือ สอง สอง นะครับ แล้วก็หนึ่งคือสายหนึ่งอยู่แล้ว ดีดหนึ่งครั้งนะครับ สอง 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 นี่ ดีดสายที่สองลงขึ้นนะครับ นับ สอง สอง หนึ่ง สายที่หนึ่งลงไป ให้เฮาจำคือหยัง คือดีดสายที่สอง สองเทื่อนั่นเองก็คือ สอง สอง แต่ว่าเฮาดีดลงขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะดีดลงในสายที่หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะครับ เป็นแบบนี้ นำไปใส่แบบใดพี่น้องนำไปใส่แบบใดนะครับอันนี้อย่าเพิ่งแนมไปฮอดอ่าในรูปแบบของตัวโน้ตข้างซ้ายนะครับเด้อแต่ว่าผมสิเฮ็ดให้เบิ่งซะก่อนให้ฝึกมือขวาไปซะก่อนนะครับพอเวลาไปเล่นอีหลีผมสิมีเทคนิคให้พี่น้องพี่น้องสิบ่ได้เฮ็ดแบบนี้ พี่น้องสิบ่ได้เฮ็ดแบบนี้แล้วครับพอมีเทคนิคตัวนั้นเข้ามาแล้วพี่น้องสิได้ดีดแค่ นะครับ บัดนี้นำไปใส่แบบนี้ครับสอง สอง หนึ่ง นะครับ นะครับสอง สอง หนึ่งสลับกับหยังพี่น้องหนึ่ง หนึ่ง สอง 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 หนึ่ง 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 สองพี่น้องลองเฮ็ดบัดนี้ นะครับ เอาไปใส่แบบไหนพี่น้องแบบนี้ครับ นั่นนะครับมันสิสลับกันนะพี่น้องถ้าพี่น้องได้มือขวา อ่าเขาเรียกว่าพร้อมที่จะไปดีดเมื่อใดพี่น้องเอามือซ้ายลงพี่น้องสิได้เห็นลายนี้ทันทีนะครับอันนี้สำหรับผู้ฝึกใหม่นะครับเนาะก็ ลืมไปขออนุญาตนะครับขออนุญาตอาจารย์หลายๆท่านละกันนะครับนี่คือ การแนะนำในในในรูปแบบฉบับของเดี่ยววรวีนะครับเล่นพิณง่ายๆสไตล์เดี่ยววรวีอ่าผมมีจุดประสงค์ อันเดียวกันครับครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับคืออยากให้พี่น้องได้ เข้าใจแล้วก็สืบสานนะครับต่อยอด แล้วก็ถ่ายทอดนะครับต่อๆกันไปพี่น้องนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการทางนี้นะครับเนาะก็สิได้ อ่าสืบสานวัฒนธรรมเฮาไว้นะครับ นะครับวันนี้ ถ้าพี่น้องได้มือขวาแล้ว <coughs> เอามือซ้ายใส่พี่น้องสิเห็นเลย สอง สอง หนึ่ง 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 สอง นะครับ สอง สอง หนึ่ง อ่าสอง หนึ่งบัดนี้ ก็เป็นลามีนะครับเอาโน้ตมาใส่ก็คือโดเรมีซอนมีเรโดเรมีลามีนะครับเล่นเต็มๆ นะครับนี่คือการเล่นแบบธรรมดานะครับธรรมดาอีหลีพี่น้องนี่คือธรรมดาคือไล่ อ่าหัวลำเพิ่นหรือหัว ลำซิ่งหรือหัวลำแพนหรือหัวหยังก็แล้วแต่นี่คือการขึ้นขึ้นหัวลำหัวไล่ก็คือโดเรมีซอนมีเรโดเรมีแบบธรรมดานะครับถ้ามีการเติมโน้ตเข้ามา นั่นคือ อ่าเป็นการ แต่งโน้ตและเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการประยุกต์นิดหน่อยละเป็นการประยุกต์นิดหน่อยหรือเป็นการเสริมโน้ตให้ อ่าหรือเป็นการสร้างเทคนิคลูกเล่นให้ไล่เกิด มีสีสันขึ้นมานั่นเองครับแบบใดครับ อ่าจากที่เป็น ที่เป็น นะครับพี่น้องเติมโน้ตเข้ามาเรื่อยๆนะครับเติมโน้ตเข้ามาเรื่อยๆ เติมโน้ตเข้าไปหลายเท่าใดแดงดี เป็นการเสริมลูกเล่นเป็นการเล่นมีลูกเล่นลูกเอื้อนมีลูกหยอดนะครับ มีลูกไหล หลายๆอย่างตรงนั้นคือ อี พี ต่อๆไปเดี๋ยวผมสินำมา ฝากพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่พี่น้องอ่าสิได้เห็นตรงนั้นนะครับอยากเรียนตรงนั้นพี่น้องเฮ็ดตรงนี้ให้มันเป็นก่อนนะครับใจเย็นๆพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับได้แน่นอนแต่ว่า อ่าพี่น้องต้องไปตามสเต็ปคือที่ผมบอกต้องได้ข้างขวาซะก่อน อ่าได้ข้างขวามั่นใจแล้ว รอ อี พี ต่อไปที่ผมเซฟลงให้นะครับแล้วพี่น้องก็ฝึกต่อๆเลยนะครับการเรียนรู้ตรงนี้จริงๆแล้วผมเปิดคอร์สออนไลน์เนี่ยหรือมาเรียนกับผมโดยตรงกันสอนแบบนี้แหละพี่น้องสอนแบบนี้แหละแต่ว่ามันจะมีข้อแตกต่างกันคือผมสิเน้นหนักโดยตรงนั่นเองนะครับโดยตรงตัวต่อตัวหรือออนไลน์กับตัวต่อตัวคือกันแต่ในทางไลน์นะครับ ที่จี้จุดมองนั่นมองนี่เล่นแล้วส่งกันแบบนั้นนะครับส่วนใน YouTube ก็สำหรับท่านที่ขยันฝึกแล้วก็ อ่าเฮ็ดตามที่ผมบอกได้เหมือนกันนะไม่ต้องห่วงนะครับพี่น้องได้คือกันอยู่ที่ว่า <coughs> ท่านใส่ใจส่ำใดขยันฝึกส่ำใดมากน้อยแค่ใดนะครับอยู่ที่ความขยันความสำเร็จอยู่ที่ตัวเรานะครับ ขยันฝึกเอานะครับผมมันบ่เกินความสามารถหรอกพี่น้อง นะครับอ้าวบัดนี้ไปฮอดไสแล้วฮอดอ่าสอง สอง หนึ่ง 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 สอง จนดีปานนี้ล่ะพี่น้องจังเอา รั่วพี่น้องก็ต้องรั่วแบบนี้นะครับ นะครับ รั่วให้ได้ข้างขวาอย่าสะดุดนะครับพอข้างขวาบ่สะดุดข้างซ้ายเขาก็บ่สะดุดคือกันเพราะว่าก่อนที่จะมาถึง การเล่นโน้ตเนี่ยข้างขวากับข้างซ้ายได้ถูกฝึกซ้อมใส่กันเรียบร้อยแล้วสร้างความสัมพันธ์กันเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นกดก็คือดีด อ่าที่สังเกตว่าบางท่านที่บอกว่าแม่นแล้วผู้เป็นก็เล่นได้คล่องเล่นได้ดีเล่นได้ถูกต้อง บัดนี้พี่น้องคิดง่ายๆถ้าพี่น้องเป็นล่ะนะครับพี่น้องก็สิเล่นได้แบบนี้ล่ะนะครับบ่ได้เก่งกว่ากันมาแต่ไสดอกพี่น้องฝึกครับผม <laughs> อยู่ที่รูปแบบของการฝึกนั่นเองนะครับให้พี่น้องฝึกเอาผมคือที่ผมบอกเนี่ย นะครับผมก็ฝึกผ่านมาแล้วคือกันแต่ก่อนผมก็บ่ได้เป็นเลยนะครับจับพิณงมๆเซาๆกันบัดนี้ มาฝึกเอานะครับมาฝึกเอา อ่าดีตรงที่ว่าได้ครูดีได้อาจารย์ดีนะครับได้อาจารย์ดีทุกๆท่านเลยนะครับที่แนะนำที่สั่งสอนผมมานะครับสาธุนะครับบุญคุณครูบาอาจารย์นะครับเพิ่นแนะนำถูกต้องถูกวิธีอักขระทำให้เฮาได้อ่าต่อยอด แตกยอดออกได้หลายนะครับเพราะนั้นอยู่ที่การฝึกนะครับพี่น้อง แต่ว่าคือที่ผมเน้นย้ำอย่าขึ้นกกไม้ทางปลายบ่แม่นพี่น้องแล่นลัดไปพุ่น นะครับ มันมันเป็นลักษณะของการเรียนลัดนะครับถ้าเข้าไปตาม step นี่พี่น้องก็สิได้ไปทีละ step ที่พร้อมๆกัน ได้ทั้งหมดเลย เข้าใจในรูปแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไปนะครับบ่แม่นว่าหนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สามมันก็ต้องมาวนนับหนึ่ง สอง สามใหม่คือเก่าพี่น้องว่าบ่นะครับเพราะนั้นใจเย็นไปทีละ step นะครับ นะครับพี่น้องเพื่อสิมาฮอด <coughs> การเล่นที่คล่องได้ก็บ่ธรรมดาคือกันนะครับมันบ่แม่นเรื่องง่ายแต่มันก็บ่ได้ยากจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น อี พี ที่สองนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่มือขวาอยู่ให้พี่น้องไปฝึกนะครับให้พี่น้องไปฝึกในรูปแบบของการดีดใน ดีดในในในสองสาย นะครับจังหวะสองสายหนึ่ง หนึ่ง สอง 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 หนึ่งหรือดีดสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่งก็คือลามีลามี นะครับหรือลามีมีลาลามีมีลามีมีลามีมีลาก็คือหนึ่ง หนึ่ง สองนั่นเอง นะครับพี่น้องอันนี้เข้าใจง่ายๆเลยหรือลาลามีก็คือสอง สอง หนึ่งนั่นเอง ลาลามีลาลามีมีมีลามีมีลาลามีลามี นะครับ นี่คืออ่าก็เป็นตัวโน้ตก็สิเว้าแบบนี้ประมาณนี้นะครับ กะพี่น้องลองไปเบิ่งนะครับลองไปฝึกเบิ่งอย่าลืมตั้งสายมีลามีนะครับตั้งสายทางใหญ่ ให้ตรงกันพี่น้องก็สิอ่า มีความเข้าใจในรูปแบบของเสียงการเดาโน้ตได้ถือกว่ากันนะครับโน้ตอ่าอย่าเพิ่งไปใส่ใจว่ามันเป็นโน้ตหยัง ดีดฟังเสียงไปก่อนนะครับพี่น้องการเรียนรู้โดยการฟังพี่น้องต้องตั้งสายให้เหมือนกันก่อนถ้าพี่น้องตั้งบ่คือตั้งเสียงบ่คือจะสับสนเรื่องเสียงทันทีนะครับตรงนี้ผมขอฝากไว้นำนะครับต้องตั้งเสียงให้คือกันพี่น้องจังสิเรียนเสียงเขาเรียกว่าการเรียนเสียงนะครับโน้ตมันจะเป็นตัวใดอีกเรื่องนึงเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยเติมเติมให้พี่น้องดอก นะครับผม เพราะฉะนั้น อี พี ที่สองผมฝากไว้ก็คือในรูปแบบของอ่าการดีดมือขวาดีดสลับดีด อ่าหนึ่ง หนึ่ง สอง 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 หนึ่งแล้วก็ อ่าสอง หนึ่ง นะครับแล้วก็เฮ็ดให้คล่องบัดนี้เฮ็ดให้คล่องหลังจากนั้นค่อยมาเติม อ่านี่มือซ้ายเข้าไปนะครับพี่น้องสิลองก็ได้นะครับพี่น้องก็ลองลองไปไว้ก่อนผมเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอา <coughs> อี พี ที่สามที่สี่ลงให้พี่น้องก็ลองก็ได้หรืออาจจะ <coughs> คือที่ผมเฮ็ด นะครับหรือสิลองเด่นแบบ นะครับ อ่าเน้นอีกนิดนึงนะครับพี่น้องการดีดเนี่ย ถ้าเฮาถ้าเฮาดีดคล่อง แล้วมาสร้างความสัมพันธ์กับมือซ้ายพี่น้องแล้วให้ <coughs> ให้ดีดถึงจังหวะนำนะครับ ผมเน้นย้ำอีกนิดนึงก็คือการดีดเนี่ย ดีดขึ้นลงเนี่ยอย่ามองข้ามเป็นเด็ดขาดนะครับถ้าพี่น้องเล่นลงอย่างเดียวนี่ ถ้าเล่นล่าช้าๆนี่เยี่ยมครับสมมุติว่าอ่า ตั้งอ่าลำพุไทยหรือ อ่าลำพุไทยแล้วก็ โปงลางจังซี่ นะครับดีดลงอย่างเดียวซ่าๆบ่เป็นหยังนะครับซ่าๆบ่เป็นหยังหรือจะเป็นลำผู้ไทย นะครับบ่เป็นหยังได้แล้วก็ดีนะครับแต่ถ้าเร็วขึ้นมา พี่น้องอยากเล่นลายแห่อยากเล่นลายลำซิ่งอยากเล่นลายลำยาว ไปไม่ได้ครับไปไม่ได้เลยถ้าพี่น้องบ่ฝึกการดีดลงขึ้นคือที่ผมบอก นะครับ เนี่ย ถ้าพี่น้องบ่ <coughs> ได้ทางขวาที่ไหลลื่นแบบนี้ เล่นบ่ได้ครับมันไปบ่ได้มันสิติดขัดติดขัดเลยถึงไปได้โน้ตก็ไม่ครบนะครับโน้ตก็สิบ่ครบ นะครับมันสิบ่เป็น มันสิบ่เป็นไหลๆให้จังซี่นะครับนี่คือเทคนิคของมันนะครับนี่นี่คือเทคนิคของการดีดเลย นะครับบัดนี้เฮามาสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมือ นะครับมันจะมี อี พี ต่อๆไปให้พี่น้องนะครับใจเย็นๆนะครับนี่คือการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างมือขวากับมือซ้ายนะครับ อี พี ต่อไปนะครับหลังจากที่เราดีดข้างขวาได้แล้วนะครับเพราะนั้นผมฝากไว้นะครับ อี พี ที่สองเนี่ย ให้พี่น้องฝึกต่อยอดไปนะครับ ก็ ไว้พ้อกัน อี พี ที่สาม อี พี ที่สามนี่ผม มาต่อให้ข้างซ้าย แน่นอนนะครับเพราะว่าข้างขวามีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้แต่บ่แม่นว่าเบิดเท่านี้เด้พี่น้องยังมีอีกเยอะแยะแต่อันนั้นเป็นปีกย่อยที่เฮาค่อยๆเติมไปนะครับเพราะว่า อ่าเวลาเวลาเฮาเล่น เวลาเฮาเล่นเนี่ยถ้าเฮาได้ หลักๆที่ผมบอกคือ อี พี หนึ่ง อี พี สอง คือหลักๆหลักๆของการดีดนะครับส่วนอื่นส่วนปีกย่อยน่ะ เฮาสิมาเติมในเวลาเฮาใส่โน้ตนะครับ นะครับเฮาค่อยมาเติมใส่ดีดดีดแรงๆดีดสะบัดดีดตบแบบใดอ่าดีดแบบอ่าเน้นแบบใดประมาณนั้นนะครับอันนั้นค่อยมาเติมในเวลาเล่นโน้ตนะครับเติมใส่ในเวลานั้นเลย นะครับอ่า อี พี ที่สามก็สิเป็นการ ใส่ตัวโน้ตเข้าไปนะครับโดยมือซ้ายนะครับเป็นเป็นเทคนิคมือซ้ายบัดนี้เพราะว่าเราผ่านมือขวาแล้วเราก็ต้องมาเอามือซ้ายใส่นะครับมือซ้ายผมก็สิมีโน้ตให้ห้าตัวเท่านั้น นะครับโน้ตให้ห้าตัวแต่ว่าโน้ตห้าตัวมันก็สิมีโน้ตซ้ำแหน่ในอันนี้รูปแบบการเล่นมันก็สิสิมีหลายคำแค่นั้นล่ะแต่ว่าโน้ตหลักๆมีแค่ห้าตัวแต่บัดนี้ผมสิให้เล่นแค่สองช่องนี้นะครับนี่ สองช่องนี้เท่านั้นนะครับถ้าพิณที่บ่มีเฟสนี่ ก็คือช่องที่สามกับช่องที่สี่ถ้าพิณมีเฟสนี่ก็ช่องที่สามช่องที่ห้านั่นเอง นะครับ อันนี้ก็คือเข้าใจเนาะอันนี้ก็คือคันพิณทั่วไปก็บ่มีตัวนี้นั่นเองอันนี้ผมเสริมเข้าไปเพื่อเพื่อหยังครับเพื่อเล่น อ่าเล่นเพลงได้หลากหลายสมมุติเราสิเล่นอ่าทาง ทางฟลามิงโกทางไอ้ดนตรีแบบคาวบอยคาวบอย นะครับจริงๆจริงๆต้องใส่นิ้ว จังใดก็ <laughs> จะค่อยว่ากัน <laughs> นะครับอันนั้นมันมันมันลึกโพดนะครับนะครับก็นั่นล่ะบอกจุดประสงค์ให้พี่น้องได้รับรู้แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ ให้พี่น้องไปฝึกนะครับผมฝากไว้ส่ำนี้ก่อนอ่า อี พี ที่สองนะครับ ไว้เจอกัน อี พี ที่สามแน่นอนนะครับผมแต่ว่าให้พี่น้อง กดติดตามไว้เพราะว่าอ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ ทุกคลิปจังซี่เพราะว่าผมบ่บ่มีเวลาเนี่ยที่แน่นอนว่าผมสิลงมื้อใด นะครับบัดนี้ถ้าพี่น้องกดติดตามไว้จั่งซั้นมันก็สิโผล่ขึ้นให้พี่น้องก็สิได้เปิดเบิ่งแค่นั้นล่ะนะครับผมก็สิบ่ทิ้งช่วงหลายปานใดนะครับ อ่าคือจั่ง อี พี ที่หนึ่งก็ประมาณ อ่า สามสี่ มื้อ นะครับแต่ว่าสิพยายามเฮ็ดให้เร็วนะครับแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งพี่น้องก็ต้องฝึกบ่นะครับพี่น้องก็ต้องฝึกคือกัน ก็ บ่เป็นหยังอันนี้เดี๋ยวเราค่อย ติดตามกันใน YouTube นะครับเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆพี่น้องสำหรับการติดตามแล้วก็ การรับชมการให้กำลังใจกันซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็สนับสนุนในรูปแบบของงานพิณก็ยังคือเก่านะครับ พี่น้องก็ติดต่อมาได้ทาง ศูนย์ เก้า แปด สาม ศูนย์ เก้า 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 ห้า สี่ นะครับตอนนี้ผม กำลัง เฮ็ดในงานที่เพิ่นสั่งทำพันแล้วผมก็เลยต้องใช้พิณขวดเหล้าดวงนี้เป็นการเล่นอยู่นะครับคันอ่าพิณแล้วผมก็สิเอามารีวิวคือเก่ารีวิวในรูปแบบของการสอนนะครับบ่แม่นบ่แม่นรีวิวในรูปแบบของการขายโดยตรงนะครับอันนี้คือเป็นงานศิลปะที่ผมเฮ็ดเพื่อที่อ่าที่ต่อยอดถ่ายทอดครูบาอาจารย์นะครับต่อยอดงานของครูบาอาจารย์แล้วก็อ่าเพื่อถ่ายทอดนะครับส่งเสริมนั่นแหละนะครับก็เลยต้อง รีวิวแล้วก็รีวิวในรูปแบบการสอนนะครับบ่แม่นรีวิวในรูปแบบการขายโดยแต่เพียงอย่างเดียวนะครับก็ฝากพี่น้องไว้แน่ อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับไว้พ้อกัน อี พี หน้านะครับก็ขอให้พี่น้องฝึกให้ได้แล้วกันนะครับไว้พ้อกัน อี พี ที่สามนะครับ อี พี นี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณพี่น้องหลายๆสวัสดีครับผม